สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบสอง ข้อ E นะคะ Complete the sentences with my, his, her, our, their มีทั้งหมด ห้า คำที่เราต้องเติมลงไปในช่องว่าง ก่อนอื่นเราต้องมาอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะว่า อ่านว่าอะไรแปลว่าอะไร The first one, my, my ของฉัน his, his ของเขาแต่หมายถึงผู้ชายนะคะ her, her ของเขาที่เป็นผู้หญิงเพศหญิง our, our ของพวกเราซึ่งมี I หรือเราอยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ their, their ของพวกเขา โอเค เรามาทำข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ห้า กันเลยค่ะ This is my mother. Name is Rose. This is my mother. Name is Rose. นี่คือแม่ของฉัน ชื่อว่า Rose แม่เป็นบุคคลที่เราเอ่ยถึงคำแสดงความเป็นเจ้าของที่เราต้องเติมลงไปคือคำว่า her ค่ะ H ใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นอักษรตัวแรกที่ขึ้นต้นประโยค Number two, I have two dogs. They are dogs. ประธานคือ I I have two dogs ใช่ไหมคะ ประธานคือ I เพราะฉะนั้นคำสรรพนามไหนที่สอดคล้องกับประธานที่เป็น I คำตอบคืออะไรเอ่ย คือ my. They are my dogs. พวกเขาก็คือ they ตรงนี้คือสุนัขของฉัน Number three, we are from Japan. Houses are in Japan. We are from Japan. Houses are in Japan. พวกเรามาจากประเทศ Japan ก็คือประเทศญี่ปุ่น Houses ก็คือบ้าน are in Japan บ้านก็ต้องอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ตรงนี้ประธานคือ we แสดงว่าต้องมีตัวฉัน I เข้าไปอยู่ด้วยใช่ไหมคะคำตอบคืออะไรเอ่ย คือ our O ใหญ่นะคะ เพราะว่าขึ้นต้นประโยค Number four, Joe has a t-shirt. It is t-shirt. Joe has a t-shirt. It is t-shirt. ประธานตัวนี้คือโจ โจมีเสื้อยืดหนึ่งตัว It is มันคือเสื้อยืด ประธานคือโจ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาคำที่แสดงความเป็นเจ้าของมาเติมตรงนี้ให้มันสอดคล้องกับโจ โจเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ โจเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นคำที่จะเอามาเติมก็ต้องเป็นคำว่า his Number five. Ben and Kate are my friends. Father is chubby. Ben and Kate are my friends. Father is chubby. ประธานตรงนี้มีทั้งหมดสองคน เพราะฉะนั้นจะต้องไม่ใช่ my, his, her หรือ our เพราะว่าถ้ามี our จะต้องมีเรา พวกเราจะต้องมี I เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับประโยคนั้นด้วย แต่ในที่นี้มีคำว่า I หรือตัวฉันตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องไหมคะ ไม่ คำตอบคือ their เฉลยเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ Thank you for watching. Bye.